บ้านหลังบ้านเพียบเลยรถ ไป คนเพื่อเดี๋ยวต้องตั้งใหม่แล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทมั่งเนี่ยโอ้โห
จริงๆมันต้องตั้งแบบนี้โหจอดเป็น หอเลย
อืม อ๋อเดี๋ยวตั้งใหม่เดี๋ยวตั้งใหม่
จอดอย่างกับแมนชั่นเลยอะโห
อ่าคันนี้ก็ขี่ออกทริปประจำนะครับวันนี้ปีนี้ไม่ได้ไปเลย
แล้วโดนฝนเมื่อคืนคือสภาพเขอะมากถ้าไม่โดนเนี่ยเมื่อคืนยังเนียนอยู่อะเนี่ย
อืม
คันนี้ สาธุ ปีนี้จะแปลงโฉมแล้วนะ ขอให้ถูกใจถูกตาลูกค้า มาดูอะไรเห็นอะไรเอาอันนั้น
อืม
โดนแปลงโฉมแน่คันนี้
ไม่รอด
เพราะว่ารอมานานแล้วนะคะช่างคิวช่างว่างพอดีจัดไป คันนี้นี่ไงเนี่ย
อันนี้จอด
คันนี้ก็คือปั้นแบบ
ปั้นมาแล้วก็จอดทิ้งอันเนี้ย
ปั้นแบบครึ่งล่าง
อืม
ครึ่งหนึ่งอะไล่โทนน้ำเงินไว้เลยอะไรก็เทพๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แท้ทั้งนั้นอะ
โบชีนะกิโยอะ
โบชีแกสซี่นะทุกหลังอะ
หรอ
ของแท้ทั้งนั้นนะครับ
โอ้ยสวิงอาร์สไปเกอร์
จะจอดตากฝน
จอดเงี้ยมันไม่มีที่จอดจอดไปก่อนสนิมกินทุกตัวแล้วเนี่ยน็อตอะ
อะไรคันนี้
เอาคันนี้พอได้ปะ
กระแสก็ได้เลย
พอได้ไหมพอได้ไหม
พอได้พอได้
ทำสีอะไรดีอะ
ม่วงดีครับมันตรงม่วง
โหต้องม่วงต้องทำใหม่ด้วยหรอหรือไปแบบนี้เลยมันรถมันตาม
ไม่ได้ไม่ได้
ยุคนะเนี่ย
มันเป็นยุคไปแล้ว
เอาหรอ ไป
มา อืม
มาคันนี้ก็รวบแล้วนะครับตอนแรกจอดอยู่หน้าร้าน
จอดขายไง
จอดขายอยู่หน้าร้านไม่ถึงสองหมื่นอ่ะหมื่นหมื่นเจ็ด
ทำไมไหว้แล้วแสดงว่าอยู่แล้ว
นะ อยู่แล้วอยู่แล้วเดี๋ยวรอเก็บงานอีกนิดนึงตอนนี้หายากก็เลยเก็บไว้ก่อนเผื่อมีใครส่งต่อเดี๋ยวค่อยเอาคันใหม่มาอันนี้ให้ แล้วก็คันนี้เตรียมปั้นเหมือนกัน นะคะผมปั้นแล้วขอให้หล่อๆเลยนะ หล่อๆนี่แน่นอน
ต้องรออยู่แล้ว
มาอยู่แล้ว